รักก็คิดถึงมากเลยเหรอจ๊ะ คึกยังไงก็ต้องหา คึกยังไงก็ต้องหา ดึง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 สวัสดีครับสวัสดีครับไหนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งลงเนี่ย ชิบหายแล้วกู ไอ้กัดอย่างนี้ได้ไง น่ารักน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย กัดทำไมอะมือไม่เอาเดี๋ยวทำงานไม่ได้เจ็บ มดคันไฟทั้งนั้นอะมึงเห็นไหมเนี่ยมดคันไฟทั้งนั้นอะ โอ้ยเจ็บ เจ็บ มดคันไฟมันเอ้ยนอนนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนอนนอนนอนพอ ไปยัง ไปยัง ไปยัง